สวัสดีทุกท่านครับมาเจอกับอาจารย์โชนะครับวันนี้ช่วงเที่ยงเรามาพูดคุยกัน ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับที่หลายคนกำลังฮือฮากันอยู่ในโซเชียลขณะนี้ คือประเด็นของ คุณศรีหาเหตุนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีประเด็นการ ที่จะไปร้องพี่โน้ต ในกรณีที่ไปแตะต้องกล่องดวงใจ ของพี่ศรีนะครับ ก็ อย่างว่านั่นแหละครับว่าเวลาที่ ตัวเองดูถูกคนอื่นว่าคนอื่นเป็นขี้ข้าคนนั้นคนนี้คนโน้น แต่เวลาที่ตัวเอง กลับไม่พึงพอใจ ก็จะไปร้องจับคนนั้นจับคนนี้แบบหน้าตาเฉย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกัน หลากหลายประเด็นเหมือนกันวันนี้ เมื่อกี้เพิ่งไปดูน้ำท่วมมาก็ยังไม่ลดนะครับก็ยังลงนิดหน่อย น้ำเนี่ยที่มีอยู่จำนวนที่มหาศาลเลยตอนนี้คือท่วมหลายเมตรเลยนะครับ เคยแล้ว ชาวบ้านเนี่ยลองไปจุดที่เป็นทุ่งนาแล้วก็เอา ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ยังดู ลึกอยู่ประมาณ จากระดับ พื้นดินนะครับที่ขึ้นมาเนี่ย4 เมตรนะครับ4 เมตรกว่าๆก็โหดเกินไปนะครับ4 เมตรก็สูง เท่ากับคน 2-3 คนนั่นแหละครับที่ยืน ก็ลึก อย่างพอสมควร ไปดูก็เป็นห่วงอยู่ว่า ปีนี้ ข้าวในนาของผมก็จะมีอยู่แค่ประมาณ8 ไร่ ที่ได้กินข้าว ก็จะเก็บไว้สำหรับพี่น้องที่เขาเดือดร้อนนี่แหละเวลาที่เขา จะมาแถวบ้านเขาจะมีการช่วยเหลือกันแบบนี้ครับคือหาพวกหอมพวกกระเทียมอะไรต่างๆมาแลกข้าวสาร ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่น้ำท่วมข้าวเขาหมด ทักทายทุกท่านนะครับ มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในหลากหลายประเด็นนะครับความสงบที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกครับ ความสงบหรือความพึงพอใจเนี่ยมันเป็นเฉพาะคนเฉพาะกลุ่ม ก็ใช่เนี่ยสินะครับว่าไอ้พวกที่ มันเรียกร้อง ไล่คุณทักษิณไล่คุณยิ่งลักษณ์ มันได้ในสิ่งที่มันพึงพอใจแล้วมันก็เลยสงบให้ นะครับก็ไม่ต่างจากโจรอย่างที่ผมบอกนะ โจรมันต้องการความสงบ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ และแบบนี้อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งไม่ถูกต้อง อะไรคือยุติธรรมไม่ยุติธรรม เหมือนยกตัวอย่างกรณีที่ผ่านมาหยกๆมติ6-3ถ้าผมจะเปรียบเทียบนะครับ แทนคนทั้งประเทศ ผมว่ามันไม่แฟร์นะครับ เหมือนกับ ถ้ามีผู้ชายอยู่6 คน ผู้ชาย6 คนลงมติว่าต้องข่มขืนผู้หญิง3 คนแสดงว่าเป็นประชาธิปไตยเหรอ อะไรคือประชาธิปไตยอะไรคือความถูกต้อง อะไรคือความชอบธรรม และยุคปัจจุบันนี้ เราเห็นได้ชัดเจนว่าคนไทยเนี่ย เรียกร้องประชาธิปไตยกัน แต่ว่า พวกเราไม่เข้าใจหลักเกณฑ์ที่แท้จริงของมันว่า เอาแล้วความถูกต้องที่แท้จริงคืออะไร เห็นสลิมนะครับ เห็นสลิมหาวิธีการเพื่อปกป้อง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าสลิมต่างๆ มันจะปกป้องทหารไปเพื่ออะไร แต่ทหารที่มันปกป้องนั้น คือผลประโยชน์ของนักการเมืองที่มันสนับสนุนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทหารอย่างบิ๊กป้อมเนี่ย เข้ามาแบบ ถ้าเขาพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยโกรธนะครับ มันจะโกรธทันทีนะครับ ก็จะไปแหย่พรรคเพื่อไทยว่าจะมีทหาร เข้าไปอยู่ร่วม ธรรมนัสอย่างเงี้ย ถ้ามีข่าวกับพรรคเพื่อไทยโกรธนะครับ มันโกรธทำไมทำไมมันถึงโกรธ ทำไมมันถึงโกรธ ที่แท้จริงแล้วมันก็คือมันกลัว มันกลัวว่าคนไทยจะรู้ความลับ ที่แท้จริงเนี่ยไอ้ความขัดแย้งที่มีอยู่ในปัจจุบัน มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย เพียงแค่คุณจับมือกับกลุ่มไหนแล้วได้บริหารแผ่นดินเท่านั้นเอง เขาเล่นเกมนี้กัน เกมอื่นไม่เล่นครับ อะไรหลายๆคนบอกว่าโอ้คนนี้ทรยศ คนนั้นทรยศ อย่าเอามันมาเข้าร่วมนะ แต่เผด็จการเขาจับมือกับทุกกลุ่ม เผด็จการมันจับมือกับทุกกลุ่ม เพื่อให้มันได้อำนาจมา ต่อรองผลประโยชน์กันลงตัว แต่ไม่มีใครเห็นว่าอะไรมันได้เลย แต่พรรคการเมืองนะครับ อย่างพรรคเพื่อไทยจะขยับนิดจะขยับหน่อย ก็มาเป็นประเด็นทะเลาะวิวาท ทะเลาะเบาะแว้งกัน หลายๆท่านบอกเลยนะครับว่าเคส ศรีหาเหตุเนี่ย โดนต่อย หลายๆคนก็สะใจ สะใจ ในสิ่งที่ผู้ถูกกระทำนะ คือผู้ถูกกระทำนี่ไม่ใช่สีนะ พี่โน้ตนะครับ พี่โน้ตแกแค่พูด ตามความเป็นจริง ก็โดนแบบคนจะไปร้องนั่นร้องนี่ เพื่อให้เกิดประเด็นว่า นายกฆ่าใครอย่าแตะ ประเด็นมันมีอยู่แบบนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ไม่รู้ทำมาหากินแบบไหน การปกป้องนายก มันปกป้องกันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูแล้วทำเป็นขบวนการ แล้วคนไทยล่ะครับ ถามหน่อย มีคนไหนที่จะปกป้องคุณทักษิณไหม มีคนไหนที่จะปกป้องคุณยิ่งลักษณ์ไหม ชาวนาที่ได้ประโยชน์จากโครงการของคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ มีชาวนาคนไหนจะปกป้องนายกที่ตัวเองเลือกแล้วนายกที่ช่วยเหลือตัวเองบ้าง พวกเราต้องฉุกคิดนะครับ แล้วมีใครที่จะปกป้องคุณธนาธร ที่โดนไม่ให้เข้าสภาบ้าง มีใครนะครับ ที่มองเห็นประเด็นพวกนี้ ไม่ต้องไปกลัวเรื่องอื่นๆสิ่งที่สีทำ ถามว่าทำถูกไหม ก็เป็นสิทธิ์ของมันนะครับ เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็ต้องปกป้องพวกมันเองอยู่แล้ว ชัดเจนนะครับว่าเขาบังคับใช้กฎหมายเพื่อทำลายฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว แต่ฝ่ายประชาธิปไตยอ่อนแอแล้วไม่กล้า อย่าว่าแต่ ฝ่ายประชาธิปไตยเลย คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่กล้า คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่กล้าที่จะฟ้องเรื่องโฟร์ซีซั่น นะครับ เรื่องนี้ ถ้าฟ้อง ไอ้พวกที่เย้ยวเย้ยวกันไอ้พวกที่สะอกสะใจเอาไปพูดเยาะเย้ยเย้ยหยันเหยียด พวกนั้นติดคุกแล้วนะครับ แต่ด้วยความเป็น นางเอก จึงไม่ทำ พอไม่ทำ สิ่งที่ตามมาคือความได้ใจ เมื่อฝั่งประชาธิปไตยไม่เคยฟ้อง ไม่เคยเอาเรื่องฝ่ายเผด็จการ พวกมันก็ลอยตัวตั้งแต่ขี้ข้ายันเจ้านาย โดยเฉพาะเจ้านายนะครับ ปล้นอำนาจ ยัดคดี นายว่าขี้ข้าพลอย ไอ้พวกที่เป็นขี้ข้าต่างๆก็เอามาเย้ยวเย้ยวว่าเขาหนีคดี ประเด็นคือทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่ได้หนีคดีนะครับ ประเด็นหลักๆคือเขาโดนยึดอำนาจ คดีมาทีหลังอยู่แล้ว อย่าบิดเบือนแล้วอย่าไปตกเป็นหลุมพรางของพวกสลิ่มที่มันอ้างว่า นักโทษเอ่ยหนีคดีเอ่ย ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่จะพูดไปมากกว่านี้แล้วแหละ พวกสลิ่มนะ คนไทยนะครับ คนไทยเราหลงวาทกรรม หลงวาทกรรมการโกงนั่นโกงนี่ อ้างอิงมาทั้งหมดนี้ สุดท้ายแล้ว มันเป็นการหวังประโยชน์ ในระยะยาว เผด็จการต้องการอยู่ยาว และคนไทยก็เบลอๆ ไปไปมามามันบอกจะอยู่แค่ปี2ปีไปไปมามา8ปีแล้วพวก เรายังงงๆกันอยู่เลย แล้วมันจะอยู่ต่อนะ มันไม่ได้มีท่าทีว่ามันจะไปไหน คนไทยนี่ต้องดิ้นรนแล้วทีนี้ ประเด็นที่คนไทยดิ้นรนแล้วโดนโจมตี ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างแรงงาน ก็หาเงินในประเทศไทยมันลำบาก ไอ้พวกที่โลกสวยก็ไปด่านะครับว่า คนที่ไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ย ต้องไปเป็นผีน้อยบ้าง ต้องไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง กลายเป็นถูกแอนตี้ บอกว่าประเทศอื่นมาทำงานบ้านเราเขายังอยู่ได้เลย แล้วก็ถามจริงๆแล้วเราไปเสือกอะไรกับเขา เขาดิ้นรนไปหาเงินหางาน เพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา ทักษะของแต่ละบุคคลที่มันแตกต่าง บางคนก็บอกว่าอยู่ที่ไทยก็ไม่อดตายนี่ ใช่ครับไม่อดตาย แต่เขาอยากได้สิ่งที่มันดีกว่านั้นไหมอ่ะ เขาอยากชีวิตหนึ่งทุกคนมันมีเวลามันมีจำกัด ช่วงที่เขายังมีแรงงานอยู่ เขาก็อยากสร้างบ้าน เขาก็อยากพัฒนาชีวิตตัวเองมันดีขึ้น เขาก็ไม่อยากให้ครอบครัวเขามันลำบากไปกว่าเดิม ถ้าใช้คำว่าไม่อดตาย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเข้าไปทำงานที่กรุงเทพไปทำงานทำไมอ่ะ อยู่บ้านก็ไม่อดตาย ก็ทำนาปลูกข้าวทำไร่ทำสวนก็อยู่กินได้นี่ ก็อ้างได้หมดดิ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ทุกๆคนนั่นแหละครับ ยิ่งประเด็นดราม่าบางทีหลายๆคนก็ไม่เข้าใจลึกซึ้งเรื่องการไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะที่เกาหลีใต้ หลายๆคนก็ไปแอนตี้ว่าเขาไปแบบผีน้อย หรือไปแบบนั่นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าการไปทำงานที่เกาหลีใต้นะ ถ้าไปแบบระบบสอบ มันมีข้อจำกัดแบบนี้นะครับ 1 ข้อจำกัดเรื่องอายุ 18 ปีนะครับ ถึง 39 ปี ก็สอบไปตามระบบนะครับของ EPS Thailand แต่ว่าโควต้าของไทย แต่ละปีมันมีแค่ไม่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เท่านั้นเอง คุณได้โควต้าแค่เท่านี้ แล้วประชาชนความต้องการมันมีสูง ใครๆก็อยากไปครับ ใครๆก็อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เพราะไปที่นู่นเงินเดือนขั้นต่ำมันก็ตกอยู่ที่ 50,000 60,000 แล้ว ใครๆก็อยากเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเอง แล้วการสู้ไป บางทีเห็นถูกเหยียดนะครับว่าทำไมไม่สอบไปดีๆทำไมไม่นั่นไม่นี่ ความต้องการอ่ะ การเปิดสอบแต่ละครั้งคนไปสมัครสอบ 20,000 30,000 คนนะครับ แล้วผ่านจริงๆแค่ 5,000 4,000 5,000 ไม่เกินนี้ แล้วเผื่อจะได้ไปอีก แล้วก็ไปโทษเขา ว่าเขาหลบเข้าเมืองอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเป็น แรงงานที่ ลักลอบเข้าเมือง ใช้คำว่าลักลอบเข้าเมืองไม่ถูกต้องนะ ที่เกาหลีใต้ไม่มีลักลอบเข้าเมืองแบบนั้น ก็ไปแบบปกตินี่แหละครับ ไปแบบนักท่องเที่ยวนะ ไปแบบนักท่องเที่ยวก็อยู่เกิน 90 วัน แบบนั้นเขาเรียกว่าพำนักผิดกฎหมายนะครับพำนักตามกฎหมายการพำนักเฉยๆซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นการไปทำงานที่ผิดกฎหมาย จริงอยู่จะมีแค่ไม่ถึง 10% ที่ไปทำงานผิดกฎหมายยกตัวอย่างเช่นการไปค้ายาอย่างนั้นต้องจับกลับอย่างนั้นต้องเอาติดคุกครับ ส่วนคนทั่วไป เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าผีน้อย คนทั่วไป เป็นแรงงานที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเท่านั้น แต่ผีน้อยก็คือแรงงานถูกกฎหมายนะครับ ใครเข้าใจบ้าง ผีน้อยไม่ใช่แรงงานผิดกฎหมาย ตามกฎหมายของ เกาหลีใต้ผีน้อยที่ทำงานทั่วไป ที่ไม่ใช่ค้ายาหรือค้าประเวณีหรืออื่นๆ ก็เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายนะครับ เข้าใจประเด็นแรกก่อน นี่คือสิ่งที่หลายๆคนยังงงๆอยู่ เอาแล้วถูกกฎหมายเขาจะจับกลับทำไมล่ะ การจับกลับมันก็เป็น คล้ายๆว่าเขาถัวเฉลี่ย ไม่ให้มีแรงงาน ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยเยอะจนเกินไป คนไทยเราเองเนี่ย ไปเป็นแรงงานที่ต่างประเทศเหนื่อยนะครับ คนที่อยู่แบบ เป็นแรงงานที่ได้วีซ่า E9 เป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือนะครับ ที่เขาเรียกว่าแรงงานวีซ่า E9 นั้น เขาไปอยู่เนี่ยอยู่แค่ 20,000 กว่าราย ก็โควต้ามันได้แค่นั้น ปีหนึ่ง 5,000 คนสมมติปีหนึ่ง 5,000 คนก็เวียน 3-5 ปีก็ไม่เกินนี้ไม่เกิน5 ปี4 ปี 10 เดือนนั่นแหละ เวียนอยู่แบบนั้น คนที่อยู่แบบ ไปแบบ จ้างแรงงานจริงๆจังๆนั้นก็มีอยู่แค่ 20,000 กว่าราย แต่นะครับ พวกเราเห็นว่ามีผีน้อยอยู่แสนกว่าราย ผีน้อยของไทยมี 130,000 130,000 140,000 ประมาณนี้ หลายๆคนก็ไปแอนตี้ คุณรู้ไหมครับว่า เขาต้องดิ้นรนเพื่อทำมาหาเงินเขาต้องสร้างชีวิตสร้างครอบครัวตัวเอง 130,000 กว่ารายที่เป็นผีน้อย เป็นแรงงานไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่ทำงานถูกกฎหมาย อย่างงงครับ ผีน้อยที่เยอะกว่าเรามีครับ ประเทศจีน ไปเป็นผีน้อยที่เกาหลี 300,000 กว่าราย อันดับ 2 ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามมากกว่าไทยนะครับ ประเทศเวียดนามเนี่ย น่าจะมีอยู่ที่ราวๆ 200,000 กว่าราย ปัจจุบันเนี่ย และอันดับ 3 เป็นฟิลิปปินส์ครับ ฟิลิปปินส์น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 180,000 กว่าราย ซึ่งประเทศอื่นๆ ผีน้อย เขาก็ส่งเงินกลับบ้านประเทศเขา ก็เป็นเงินในการช่วยเหลือครอบครัวและฟื้นฟูประเทศเขาด้วย ซึ่งไม่ได้ผิดอะไร ประเทศอื่นๆ เขาให้กำลังใจผีน้อยครับประเทศเขานะครับ เขาไปอยู่ไปกินไปใช้ชีวิต มันลำบากนะ ประเทศอื่นๆ เขาเชียร์ แต่ประเทศไทยแอนตี้ ประเทศไทยหน้าบาง ประเทศไทยเราอยู่อันดับ 4 มี 130,000 กว่าคน เขาหาเงินเข้าประเทศเราเยอะแยะนะครับ ช่วยทั้งประเทศเสียภาษีนะครับ เป็นแรงงานไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ใช่ทำงานผิดกฎหมายนะครับ สวัสดิการอื่นๆไม่มีก็จริง แต่ว่าเขาก็มีการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานของเกาหลี ถ้าผีน้อยไปทำงานเดือน 2 เดือนแล้วไม่ได้เงิน ฟ้องเอาเงินเดือนได้ ก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่ หลายๆคนที่ไม่รู้กฎหมายตัวนี้ก็ไปด่ากัน คุณรู้ไหมล่ะทำไมเราถึงได้โควต้าน้อย คุณลองไปถามรัฐบาลดูดิ ช่วงที่เริ่มได้โควต้าไปเกาหลีใต้น่ะ มันเป็นน้ำมือมาจากคุณทักษิณไม่ใช่เหรอ คุณทักษิณเขาหาวิธีการให้คนไทยเป็นแรงงานที่ไปหาเงินมาเข้ามาประเทศตัวเองเนี่ย ได้มากมาย แต่หลังจากนั้น หลังจากยึดอำนาจมา โควต้าเราดีเขาไม่ตัดทิ้ง ดีที่เกาหลีใต้เขาไม่ตัดโควต้าเราทิ้ง ถือว่าเป็นบุญครับ แต่ไม่โควต้าเราเพิ่มอย่าว่าแต่โควต้าของวีซ่า E7 เลย โควต้าของวีซ่าอื่นๆก็ไม่ได้นะครับ อย่างเรานะครับ แล้วตอนนี้ก็มีการหลอกลวงกัน หลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องการไปทำงานที่เกาหลีใต้นี่แหละ อ้างว่าไปเป็นแรงงานตามฤดูกาลได้ ไม่มีนะครับ เขายังไม่อนุมัติ โควต้าพวกนี้ยังไม่อนุมัติ ที่เราเรียกกันว่าวีซ่า E8 มันเป็นวีซ่าถ้าเผื่อภาษาเกาหลีใต้เขาก็เรียกว่าเวกูกินเคจอนคุนโรจาก็คือวีซ่าที่ ให้กับคนที่ไปทำงานชั่วคราวในประเทศเขาตามฤดูกาล คำว่าเวกูกินก็คือเวกุกแหละเวกุกซาลัม ภาษาเกาหลีเรียกเวกุกซาลัมหรือชาวต่างชาติ เวกูกินกับเวกุกมันเหมือนกัน เคจอนก็คือฤดูกาลนะครับมีฤดูกาลของมันที่เขาจะไปปลูกผักทำสวนทำอะไรนะ ขึ้นโลจาก็คือการจ้างแรงงานนะ เราเป็นแรงงานที่จะไปหาเงินที่ต่างประเทศเพื่อเอาเงินเข้าประเทศตัวเองเงินเข้ากระเป๋าเราด้วย เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเราด้วย เพราะอยู่ที่บ้านเรา มันหาเงินระดับนั้นไม่ได้ หาเงินยาก ฉะนั้นแล้วก่อนที่จะไปบ่น ไป แอนตี้ผีน้อยจนเกินไปลองดูก่อนว่าผีน้อยบ้านเราเนี่ย มีน้อยนะ น้อยกว่าประเทศอื่นๆเขานะ เราอยู่อันดับ4เงินที่เราหามาได้ เข้าประเทศตลอดนะครับ ส่วนคนที่ไปแบบ ตามกระทรวง ก็มีข้อจำกัดเยอะแยะ ถ้าไม่จำเป็นไม่มีใครเขาดิ้นรน อย่าไปอ้างเลยว่า พม่ามาไทยเขายังอยู่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ การอ้างอิงแบบนั้น ไม่สมเหตุสมผล นะ โอเค เดี๋ยวเรา พูดไปเรื่องนี้หลายๆคนไม่เข้าใจก็จะซีเรียสไปเปล่าๆแต่ผมเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้คนที่เขาไปเป็นแรงงานไปทำงานไม่ว่าจะไปแบบไหนก็ตาม ขอให้เขาตั้งอกตั้งใจแล้วก็หาเงินเพื่อครอบครัวตัวเองเพื่อคุณภาพชีวิตตัวเอง ไม่ต้องไปแบกหน้าแบกตาว่าโอ้ยเสียหน้าคนไทยประเทศอื่นๆเขาก็มี จีนเขาผีน้อยเยอะกว่าเราอีก ฟิลิปปินส์ผีน้อยเขาเยอะกว่าเรา เวียดนามผีน้อยอยู่ในเกาหลีเขาเยอะกว่าเราครับ แถมประเทศพวกนั้นเขาได้วีซ่า E8 ด้วยนะ ที่แยกออกจากส่วนผีน้อยนะ ไปแบบ ถูกต้องตามกระทรวงเขาก็มี เขาได้สิทธิ์เยอะกว่าเรา เพราะการต่อรองเขาต่อรองได้ แต่ประเทศไทยเราต่อรองไม่ได้ ยื่นขอทุกปีแต่ไม่ได้ นะครับ เพราะอะไรไปหาคำตอบเอง หลายๆคนตอนนี้สะอกสะใจกันเป็นอย่างมากนะครับเกี่ยวกับเรื่อง มีคน โดนต่อย ถามว่ามันจะเป็นชนวนเหตุอะไรต่างๆที่ตามมาไหม ไม่เป็นชนวนเหตุอะไรหรอกครับ เพียงแต่เราก็ต้องรับรู้ว่าการที่ตาต่อตาฟันต่อฟัน เป็นอะไรที่ พวกเรารับได้ เรารับได้ที่ มีคนไปต่อยมันต่อหน้าต่อตาสื่อ คือมันก็ดีกว่า ไอ้พวกสลิ่มที่มันบอกว่า เสื้อแดงถูกยิงและมันสะใจ อันนั้นเขาตายนะครับ ไอ้นี่มันไม่ได้ตายนะมันโดนต่อย มันไม่ถูกฆ่านะครับ แต่คนที่เขาถูกฆ่า พวกมึงสะใจ พวกมึงก็ไม่มีความเป็นมนุษย์แล้วนะสลิม ไอ้นี่แค่ลูกพี่มึงโดนเขาแซะนิดหน่อย มึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟจะเป็นจะตาย เผยตัวตนความเป็นขี้ข้าในตัวเอง ดูถูกคนอื่นสารพัด กล่าวหาคนอื่นสารพัดตัวเองโดนบ้าง กลับรับไม่ได้ ซึ่งความเป็นจริง เราก็เห็นอยู่ว่า คนไทยเนี่ย มีจิตใจที่ ปล่อยผ่านมาตลอด ฝั่งเรานี่ปล่อยผ่าน แต่ครั้งนี้ การต่อสู้มันได้เริ่มต้นขึ้นอีกคนละมิติแล้ว คนอย่างสลิม มันมองพวกเราเป็นอริศัตรู เรียกหรือว่าแผ่นดินเดียวกันแต่มองเป็นอริราชศัตรู มุมมองพวกนี้ มุมมองในเชิงเหยียดเต็ม 100% หลายคนไม่เข้าใจว่าการเหยียดคืออะไร การเหยียดที่สลิมแสดงออกมานั้น คือการแบ่งแยก แนวความคิดที่ชัดเจนที่สุด คือฝั่งกู ถูกต้องเสมอและกูจะปกป้องฝั่งกูส่วนฝั่งมึงผิดเสมอ ต่อให้มึงทำอะไรดีก็ช่างมึงต้องผิด นั่นคือการเหยียด ในการเมืองไทย หลายคนนะครับอย่าลืมให้กำลังใจ คนที่แสดงพฤติกรรมต่อย ศรีหาเหตุนะครับ ผมเองผมคนหนึ่งให้กำลังใจ 100% ขอบคุณอย่างมาก ที่มอบความสุขให้เราในวันนี้ ขอบคุณอย่างมากที่ทำให้พวกเราเนี่ย จะเห็นว่า ความกล้าหาญ ที่แสดงออกมา หลายคนบอกว่าโอ้ย มันจะมีเหตุการณ์อื่นๆเป็นเยี่ยงอย่างไหมอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ดีครับ คนอย่างนั้นต้องโดนซะบ้าง เห็นด้วย เพื่อที่จะ ปัดความรำคาญ ของคนในสังคม ถ้าเปรียบ ถ้าจะมองว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คงจะไม่ต่างจากขยะ มนุษย์ขยะ คนไทยสะใจเป็นอย่างมาก นะครับ วันนี้ลงไปตรวจน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่ได้ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้เห็น แล้วก็ขึ้นมาทักทายทุกๆคน การที่ พวกเราต้อง มาร่วมกันคิดเลยแหละว่า ประเทศเรา การต่อสู้ต่อไปเนี่ย ถ้ายังปล่อยให้ประเทศเราเป็นอย่างนี้ต่อไป คนไทยเราก็จะมีแต่จนลงจนลง คุณไม่รู้หรอกว่าสลิ่ม ความต้องการของมันเองเนี่ย มันต้องการมากกว่านี้หลายเท่า แล้วมันไม่ยอมหรอกครับ มันไม่ยอมหรอกที่จะให้พวกคุณได้ลืมตาอ้าปากได้ แม้กระทั่งการเลือกตั้ง มันก็ยังกลัวเลย ถ้าเลือกตั้งแบบบริสุทธิ์ยุติธรรม มันแพ้ มันไม่เอา มันจะไม่สู้ นะครับ มันจะไม่สู้ในสนามที่มันรู้ว่ามันแพ้ ส่วนประชาชนไม่รู้จักการปรับตัว ก็ยังอยู่ตามเกมของมัน มันเป็นคนกำหนดเกม แล้วเมื่อไหร่ประชาธิปไตยมันจะเบ่งบาน ในเมื่อพวกเราให้มัน เดินเกม เอง 100% ผมก็อยากฝากทุกๆท่านนะครับว่า เรามาร่วมกันกำหนดบ้านเมืองตัวเอง ด้วยการหาเกม ด้วยการหาเกมที่เป็นฝั่งประชาธิปไตยโดยแท้ เราไม่ต้องการเอาเปรียบใคร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ฝั่งประชาธิปไตยคนเยอะกว่า ชนะแน่นอน แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ตอนนี้คือ เราไม่สามารถกำหนดกติกา ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ ไม่สามารถกำหนดกฎหมาย ตามที่ความถูกต้องชอบธรรมได้ นะช่องทางนี้สำคัญที่สุดนะครับ ช่องทางเรื่องกฎหมาย สร้างแผ่นดินตัวเองด้วยมือตัวเอง อย่าไปหวังให้สลิ่มมันสร้างแผ่นดินนี้ขึ้นมา แล้วมันก็จะสร้างมาเพื่อพวกมันอยู่แล้ว มันไม่ยอมปล่อยหรอก เนาะ โอเคนะครับ ก็หลายๆคนอยากกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามเจาะลึกกันอีกว่า จากที่มันโดนต่อยแล้วมันจะมีอะไรเอฟเฟกต์อะไรตามมา มันจะไปฟ้องคนนั้นคนนี้เพิ่มอีกไหมนะครับ โอเค เป็นกำลังใจให้คนที่ต่อยนะครับ <laughs> สะใจมากๆเลยวันนี้ ก็พวกเราแสดงออกได้ตามความรู้สึก มันจะยังไงก็ช่าง แต่อย่าลืมนะครับว่ามันก็เป็นอริราชศัตรูเรา เราไม่มีทางที่จะมองมันเป็นมิตรอีกต่อไปแล้วนะครับ หาวิธีการโค่นล้มเผด็จการคือเรื่องที่ถูกต้องที่สุด คุณต้องมีมุมมองที่จะโค่นเผด็จการให้ลงให้ได้ ฉะนั้นแล้วเราจะไม่มีทางชนะเลย นะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายกันนะครับ วันนี้มาทักทายทุกๆท่าน พอดีเห็นข่าวเฉยๆก็เลย เข้ามาทักทายด้วยความสบายอกสบายใจ สะอกสะใจ แสดงออกเลยครับ มีความสุขก็แสดงออกว่ามีความสุข มีความทุกข์ก็แสดงออกเลยว่าคุณทุกข์ คุณอย่าปล่อยเฉยๆ สลิ่มมันไม่เคยปล่อยนะครับ ตอนที่มันด่าคุณยิ่งลักษณ์ มันไล่คุณยิ่งลักษณ์ มันไล่คุณทักษิณ สลิ่มมันโวยวายเต็มที่ แต่พวกคุณล่ะครับ พวกคุณเวลาพวกคุณมีความทุกข์ พวกคุณอย่าเก็บเงียบสิ จงแสดงมันออกมาว่าคุณทุกข์ เวลาสุขคุณก็จงแสดงมันออกมาว่าคุณสุข โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทักทายกันแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันวันใหม่ วันนี้เดี๋ยวไปทำธุระอื่นต่อ แล้วเราก็จะค่อยมาพบกัน วันนี้อาจารย์โชว์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ